ขึ้นกับคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันมีอยู่สำหรับคุณมันคู่ควรกับคุณแบบเป๊ะๆนะครับถ้าบอกอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะเข้าใจไหมแปลว่าเราทำตัวแบบไหนเราทำพฤติกรรมแบบไหนเราถึงได้สิ่งนั้นแบบเป๊ะๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่ผมจะเล่าคือไม่เชิงเล่าเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจมันดีว่าถ้าวันนี้ รายรับผมตกลงยอดน้อยลง หรือหาเงินได้น้อยลงหรือความสุข GDP ความสุขลดลงทุกสิ่งทุกอย่างมันคู่ควรกับตัวผมแบบเป๊ะๆผมก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่าแล้วผมไปทำอย่างไรทำมันอย่างไรมันถึงเกิดขึ้นเรื่องนั้นนี่คือเรื่องที่ผมต้องหมั่นถามหมั่นคุยกับตัวเองนะครับคุณต้องคุยกับตัวเองนะครับคุณมีดวงวิญญาณดวงจิตหรือที่ว่าเรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตสำนึกหรือว่าจิตจักรวาลอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในตัวคุณ แล้ววันวันหนึ่งที่คุณทำงานไปทุกวันทุกวันเจอผู้คนมากมายไปทุกวันทุกวัน แล้วจิตคุณหลงไปกับการงานหลงไปกับอะไรก็ไม่รู้แล้วคุณไม่เคยคุยกับตัวเองว่านั่นมันคือใช่ความสุขหรือเปล่านะครับผมมักจะถามตัวเองเสมอว่าเฮ้ยถ้ามันมีอะไรผิดปกติหรือความสุขมันลดลงผมจะถามตัวเองเสมอแล้วว่า ผมไปทำอะไรมาบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ผมความสุขลดลงผมก็จะถามจิตของผมเองเนี่ยแหละว่ามันใช่ไหมสิ่งที่มันทำถ้ามันเจอปัญหาเจอสิ่งที่ไม่ใช่มันเป็นทุกข์แปลว่าผมกำลังเดินมาผิดหนทางแบบนั้นนะครับสวัสดีนะครับ27ล้านคนตอนนี้เข้ามาแล้วก็ทักทายกัน เขาเรียกอะไรนะฝึกกล้ามเนื้อแล้วกันนะครับเราอยากได้อะไรเก่งบางอย่างเราต้องฝึกมันทุกวันเห็นไหมคนที่เขาเข้ายิมเขาอยากมีกล้ามเนื้อเขาต้องฝึกทุกวันกล้ามเนื้อสิ่งนั้นมันถึงเติบโตสิ่งที่คุณอยากให้คุณเขาเรียกตื่นเช้าตอนสมัยผมทำงานเนาะ ตื่นเช้า ไม่ชินเลยกับการตื่นเช้าทำงานในกรุงเทพนะต้องตื่น 6 โมงตื่นตี 5:30 ตื่น 7 โมงซึ่งมันไม่เคยชินตอนเรียนจบมาเนี่ยผมเรียนรอบบ่ายมันเรียนจบมามันก็ตื่นสายมาทั้งชีวิตมันก็เลยชินกับเรื่องนั้นไปแล้วพอต้องตื่นเช้าเนี่ยมันไม่ชิน แต่พอมันทำ1วัน2วัน3วัน4วัน1ปี1เดือน1ปีมันชินสิ่งนั้นผมเติบโตแล้วการตื่นเช้าผมเติบโตมันก็เลยชินทุกสิ่งทุกอย่างเราทำให้มันชินได้นะถ้าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับพฤติกรรมที่คุณทำทุกๆอย่างเนี่ยคุณจำไว้เลยคุณจำไว้เลยพฤติกรรมที่คุณทำทุกอย่างเนี่ย มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนกันอะไรที่มันง่ายมันสบายมันเขาเรียกว่า เราได้รับผลแบบนั้นอะที่มันสุขสบายเนี่ยเราอยากจะทำมันมากกว่าสิ่งที่มันจะฝืนชีวิตและทำให้ชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าเราจะไม่ชอบสิ่งที่ฝืนเราจะชอบทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเขาเรียกได้รับผลเขาเรียกพฤติกรรมมันจะให้กับมนุษย์แบบนั้นเขาเรียกอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูก ไม่ใช่ความมักง่ายเขาเรียกจิตของเรามันชอบความสะดวกสบาย จิตของเรามันชอบความสะดวกสบายอะไรที่มันสะดวกสบายทำง่ายๆเรามักจะสนใจในสิ่งนั้นแล้วเป็นพฤติกรรมเราทำมันบ่อยๆบ่อยๆแล้วกล้ามเนื้อความขี้เกียจเขาเรียกสร้างกล้ามเนื้อความขี้เกียจให้เราเองนะครับเป็นแบบนี้มนุษย์มันเป็นแบบนี้ไม่มีเรื่องอะไรคุยมากมายเป็นเรื่องที่ผมพยายามจะบอกทุกคนว่าเราฝึกได้ทุกๆอย่างเราฝึกได้เราโปรแกรมตัวเองได้คุณโปรแกรมตัวเองได้นะครับยกเว้นชีวิตคุณไม่ดีแล้วคุณก็ปล่อยตัวไปว่ากูไม่อยากทำอะไรแล้วมันได้แค่นี้ละชาตินี้เกิดมาก็ยอมขี้แพ้อันนั้นคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยมันไหลไปตามนั้นนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะฟื้นอยากจะพลิกชีวิตเหมือนผมเนี่ยผมฟื้นมาผมฝึก ผมโปรแกรมชีวิตใหม่ผมฝึกใหม่มันยากแต่พอมันทำไป1วัน1เดือน1ปีแล้วมันจะชินเหมือนที่ผมมาไลฟ์สดหน้ากล้องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่จริตของผมผู้ชายที่จะต้องมาพูดอะไรกับหน้าจอโดยเหมือนพูดคนเดียวอะแต่ก็มีผู้คนเป็นคอมเมนต์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่จริตแต่ผมก็ต้องฝึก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 ก็ทำมาตั้งแต่ต้นปีก็เริ่มจะชินกับมันก็เริ่มจะคุ้นเคยกับมันก็เริ่มจะกล้ามเนื้อด้านนี้จะแข็งแรงขึ้น ทำแบบนี้ครับ